ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง We พารวย วันนี้ก็รับชมแนวทาง สูตรคำนวณ ก็เป็นสูตรแต้ม สอง ตัวล่าง หก ตัวเลข ประจำงวดวันที่ สิบหกทับสิบทับหกแปด ลงใน YouTube ช่อง We พารวยก็เป็นครั้งที่ สอง นะครับ หลังจากในงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ แต้มสองตัวล่างเข้าป่านะครับ ก็ตั้งหกแต้มก็ยังหลุดได้นะครับ ก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีนะครับ ก็เหลืออีกสี่แต้ม ก็ไปเข้าตรงนั้นนะครับ สำหรับช่อง YouTube วีพารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย เท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ทยอยลงคลิปวิดีโอในสูตรต่างๆให้ได้รับชมไปแล้วบางส่วนนะครับ ถ้าใครยังหาคลิปวิดีโอที่ต้องการรับชมไม่เจอก็กดมาที่รูปโปรไฟล์ช่องหรือว่ารูปโลโก้ช่อง หรือว่าพิมพ์ตรง YouTube เข้า YouTube แล้วก็กดไปตรงรูปแว่นขยายนะครับ ก็พิมพ์ค้นหานะครับ ช่อง วีพารวยก็จะขึ้น รูปโปรไฟล์ช่องนะครับ ชื่อช่องก็กดมาที่รูปโปรไฟล์ช่องก็จะเจอแถบหน้าแรกนะครับ ก็เลื่อนตรง ไปหาคำว่าวิดีโอก็จะเจอคลิปวิดีโอที่ต้องการรับชมนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็หา ก็จะเจอคลิปวิดีโอที่ต้องการรับชมได้นะครับ ก็บอกกล่าวสำหรับใครที่ยังค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับ ก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วนะครับ ก็รวบรวมนำมาให้ดูนะครับ สิบหกทับเจ็ดทับหกแปด ออก สองสี่ห้าสาม สองสี่สองหก หนึ่งทับแปดทับหกแปด ออก แปดหนึ่งแปดห้าสองห้าศูนย์ สิบหกทับแปดทับหกแปด ออก เก้าเก้าสี่แปดหกห้าหกสาม หนึ่งทับเก้าทับหกแปด ออก ห้าศูนย์หกสามห้าหกสามหนึ่ง สิบทับเก้าทับหกแปด ออก ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกห้าแปด หนึ่งทับสิบทับหกแปด ก็ออก แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด นะครับ ส่วน สิบหกทับสิบทับหกแปด ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใดนะครับ ซึ่งก็นำสูตรแนวทางตัวเลขยังคงใช้สูตรเดิมสูตรนี้นะครับ หลังจาก ในงวดที่ผ่านมาก็ออกเจ็ดเจ็ดก็คือเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่แต้มนะครับ ก็เท่ากับสิบสี่ก็คือสี่แต้มก็หลุดไปนะครับ ไม่มีเลขสี่ ก็ไปเข้าตรงไม่มีแต้มนะครับ ที่ไม่อยู่ในสูตร ก็ เผยแพร่เมื่อไรก็หลุดไปเมื่อนั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ก็มาดู การคิดคำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับ ก็ใช้หลักแสนสองครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นสองบวกสองบวกสี่ ผลรวมเท่ากับแปดนะครับ จากนั้นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบลงท้ายศูนย์เอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ ลงท้ายสี่เลขสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม ลงท้ายสามเลขสามนะครับ แต้มรวมสองตัวล่างทำได้แปดเก้าศูนย์ห้าสี่สาม งวดมาออกแปดหนึ่งแปดห้าสองห้าศูนย์ ก็นำสองตัวล่างมาบวกรวมก็จะเป็นห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าก็คือห้าแต้มก็เข้าไปในตำแหน่งที่สี่นะครับ นับจากซ้ายไปขวานะครับ ก็ แต้มทำได้แต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์แต้มห้าแต้มสี่แต้มสาม ผลออกมาห้าศูนย์ก็คือห้าแต้มก็เข้าไปตำแหน่งที่สี่ตามวงกลมสีแดง ที่ทำเป็นสัญลักษณ์ครอบตัวเลขไว้นะครับ ซึ่งก็โอกาสมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอีกสี่ตัวเลขก็จะครบสิบนะครับ ก็ถือว่า หกต่อสิบ โอกาสที่จะมานะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปก็อธิบายตามเนื้อหาตามความเป็นจริงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้หลักแสนเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นแปดบวกแปดแล้วก็มาบวกหน่วยบนก็คือสองก็เป็นแปดบวกแปดบวกสองเท่ากับสิบแปด ลงท้ายแปดเอาเลขแปดจากนั้นแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบลงท้ายศูนย์เอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็เป็นห้า ห้าบวก เก้าก็เท่ากับสิบสี่ลงท้ายสี่เอาเลขสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามลงท้ายสามเอาเลขสาม เมื่อธรรมาออก เก้าเก้าสี่ แปดหกห้าหกสามก็หกสามบวกรวมเท่ากับเก้าแต้มก็เข้าไปตำแหน่งที่สองนะครับ เลขเก้า ก็หกตัวเลขก็โอกาสที่จะมานั้นก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าในงวดที่ผ่านมา ก็ยังหลุดได้นะครับ <laughs> ต่อไปก็นำเก้าเก้าสี่แปดหกห้า หกสาม นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้หลักแสนบวกสองครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นเก้าบวกเก้าบวกห้า ผลรวมเท่ากับยี่สิบสามนะครับ ลงท้ายสามก็เลขสาม จากนั้นสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดลงท้ายแปด ออกสามหนึ่งก็เข้าแต้มสี่นะครับ สามหนึ่งครับสี่แต้มก็เข้าไปที่ตำแหน่งที่สองเลขสี่นะครับ ต่อไปก็นำห้าศูนย์หกสามห้าหกห้า สามหนึ่งมาตั้งนะครับ ก็เป็นห้าบวกห้าบวกหกผลรวมเท่ากับสิบหกนะครับ ลงท้ายหกเอาเลขหกเป็นตัวเลขแรกจากนั้นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามลงท้ายสามเลขสาม สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองลงท้ายสองเลขสอง สองบวก เก้าเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่งนะครับแต้มรวมสองตัวล่างทำได้แต้มหกเจ็ดแปดสามสองหนึ่ง งวดต่อมาออกศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกห้าแปด ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม ลงท้ายสามก็คือสามแต้มนะครับ ห้าแปดก็คือสามแต้มก็เข้าไปในตำแหน่งที่สี่นะครับเลขสาม ก็คือสามแต้มก็เข้าไปตามผล ก็พยายามอธิบายให้ทันกับ ตัวเลขที่พิมพ์ออกมานะครับบางครั้งก็พูด ออกนอกเส้นทางก็ กว่าจะวกกลับมาในสูตรก็ คลิปวิดีโอก็เลื่อนผ่านไปนะครับตอนนี้ก็พยายามอธิบายให้ทันกับตัวเลขนะครับ ต่อไปก็นำศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกห้าแปดนำมาตั้งก็ใช้หลักแสนสองครั้งบวกกันนะครับจากนั้นบวก หน่วยบนหนึ่งครั้งก็เป็นศูนย์บวกศูนย์บวกหกก็เท่ากับหกนะครับจากนั้นหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามลงท้ายสามเอาเลขสามจากนั้นสามไปบวก เก้าเท่ากับสิบสองลงท้ายสองเลขสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่ง แต้มรวมสองตัวล่างทำได้แต้มหกเจ็ดแปดสามสองหนึ่งงวดธรรมาออกแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ก็คือสี่แต้มนะครับในวันนี้ก็หลุดนะครับไม่มีเลขสี่ ก็หกตัวเลขก็ยังหลุดได้นะครับโอกาสหกต่อสี่ก็ยังแพ้นะครับ ในเกมนี้ก็หลุดไปนะครับ ก็ถือว่า เผยแพร่ครั้งแรกก็ดับสนิทเลยนะครับก็มารอลุ้นในงวดนี้นะครับว่าจะหลุดต่อหรือไม่หรือว่าจะกลับมาเข้านะครับ ก็นำแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดนำมาตั้งนะครับก็ใช้หลักแสนสองครั้งบวกกันนะครับจากนั้นบวกหน่วยบนอีกหนึ่งครั้งก็เป็น แปดบวกแปดบวกแปดนะครับแปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกแปดเท่ากับยี่สิบสี่นะครับลงท้ายสี่ก็เลขสี่ จากนั้นสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สิบลงท้ายศูนย์เอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็เป็นเก้านะครับแต้มรวมสองล่างทำได้แต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มหนึ่งแต้มศูนย์แต้มเก้า วันที่สิบหกทับสิบทับหกแปดก็รอผลออกว่าตัวเลขจะมาตามแต้มรวมที่ทำได้นี้หรือไม่นะครับวันที่สิบหก ทับสิบทับหกแปดก็รอผลออก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางสูตรคำนวณ แต้มรวมสองตัวล่างนะครับก็มารอลุ้นผลหกตัวเลขนี้จะหลุดหรือไม่นะครับ ก็มีให้ได้เลือกรับชมในหลายๆสูตรนะครับชื่นชอบสูตรไหนก็นำไปใช้นะครับถ้าไม่ชื่นชอบก็ แค่มองผ่านแค่นั้นเองนะครับ ก็บรรยายมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปก็มาฟังคำเตือนช่วงสุดท้าย รับช่อง YouTube we พารวย ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทาง และเพื่อความบันเทิง สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ